โดนแล้วทุกคนโดนแล้วครับโอ้ โหใจเย็นๆใจเย็นๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ของเอาผมแล้วเอาผมแล้ว ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่อ่างเก็บน้ำ เก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำแม่ตูบครับแม่ตูบ <coughs> อยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบดอยเต่า อ่างแม่งโคตรกว้างเลยผมมาตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่าเมื่อคืนมาก็ไม่ไม่ได้ตกปลา มาก็ตั้งของแล้วมาถึงจะเที่ยงคืนแล้ว ขี้เกียจออกบ้านเช้า ก็เลย ก็เขาว่าเป็นปลายี่สกนะนี่ตั้งใจมาเล่นปลายี่สกเลยทุกคน ก็อาจจะเหงาๆหน่อยครับทริปนี้ อาจจะไม่บันเทิงเอยอาจจะไม่ค่อยอาการไม่ค่อยเยอะนะ ตั้งใจมาลองตกปลายี่สก รู้สึกเราจะได้ปลาเขานะ นี่ก็เพิ่งตื่น ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ ก็เดี๋ยวชงกาแฟเสร็จ ลงไปลุยกันแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูอุปกรณ์ปลายสายแล้ววันนี้เราจะได้ปลายี่สกตามเป้าหมายหรือไม่ อ่ะก็ เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันก่อนนะวันนี้ผมเล่นเป็นเดี๋ยวเอาชุดอุปกรณ์ก่อนเนาะ ผมเล่นเป็น ไม้ไต่เกาหลีนะครับ เอ่อยังไม่ได้ใส่ตะขอเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ไม้ไต่เกาหลีเนาะอันนี้ผมตั้งเป็นแบบ ตั้งเป็น เกาหลีชิ่งสั้นนะครับ จะเอาเล่น ไอ้ ปลายี่สกเนาะชุดคนนี้ ก็ตะกั่วแบ่งเกาหลีเนาะ อันนี้ผมจะไว้ข้างล่างเยอะนิดนึงให้มันนิ่งๆนะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างบนนี่หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใส่ตะขอตั้งทุ่นโผล่ประมาณครึ่งข้อ ครึ่งข้อ แล้วก็เดี๋ยวเรามัดตะขอใส่ผมจะเล่น ในสองตะขอก่อนอ่ะ ไม่ก็ขอเดียวนะครับเดี๋ยวดูทีนึง อ่ะ ก็ไม่มีอะไรก็ ตั้งประมาณโผล่ประมาณ ครึ่งข้อแล้วก็เวลาตกก็โผล่สักสามข้อสามข้อสี่ข้อ โอ้ โอ้โหมืดฝนมาแล้วทุกคนนี่เหยื่อ ก็เป็น เหยื่อ BANGVELA สูตรใหม่ของเรานะครับแล้วก็ นี่ผมใส่เยมโลเข้าไปนิดหน่อย ก็เดี๋ยวผสมอันนี้ก็สามส่วนเยมโลใส่ประมาณประมาณ ครึ่งถ้วยมั้ง ก็ปะเราเดี๋ยวผมมัดตะขบตะขออะไรกัน ลุ้นกันวันนี้ลุ้นกันลุ้นกัน ฝนก็จะตก ปลาจะกินหรือเปล่า <laughs> แหม แช่ๆไปเลยทุกคน ว่างกันยากลมแห้งแห้ง อ่า แน่นอนเนาะ ชัดเจน ไป ตามลุ้นนะครับวันนี้ ฝนก็จะตกทุกคน อือหือ อือหือเอา ย <laughs> ยายา มันธรรมดา ไอ้ยาเต๊กอะถ้ามีลมนะ นี่มันล้างหมดขนาดนั้นพี่ตรงนี้นะ เดี๋ยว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 เราต้องให้ดูอาการทุ่นแล้ว โอ้รู้พอดีเว้ย มันกดยิบยิบแล้วก็ค่อยๆถอนยกยืดยืดยืดงี้เลยทุกคนโอ้โหแจ่ม นี่ปันนินแท้ๆเลยนะพี่เนี่ย นี่ทุกคน ปันนินแท้ๆโอ้ย อะไรอะไรอะไรของแท้ของแท้ อุ้ย ของแท้ โอ้โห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  ไม่ละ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  เอา เฮ้ยเฮ้ย โดนแล้วทุกคนโดนแล้วครับ โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหออกครับออกครับ ออกครับ ออกเลยครับ โดนเลยโดนเลย รอบนี้เราจะไม่ให้พลาดทุกคน เอ๊ะจุกันลาบความรู้นี่ เอ๊ะที่แต่งลูกมาตาสกรรมเห็นมาได้กะ เอาตายห่าละ ฮะ อ่า โอ้ ดีนะใส่ขอเดียวนะ มันยังไม่เข้ามาเลยนะทุกคน มันยังไม่ยอมเข้ามาเลยครับทุกคน เออโดดกำเดียวก็ได้อ่ะ เออ อ่ามีก๊อกสองมีก๊อกสอง อืม ปลาอะไรครับยังไม่เห็นหน้านะทุกคน นะ
ครับจ้า โอ้ยลุกเล่นเลยเดี๋ยวเข้าต่อยน่ะ ไปเจ้ามัน เจ้ามัน เดี๋ยวมันถึงยอมเอาลุงบ้วยเป็นตัวอย่าง <laughs> นวลจันทร์หรือเปล่า เออตื้อขนาดเนาะ มากับป่านยี่สกไข่เนาะ จะเอาวิดีโอก็จะเอาป๋า เอาวิดีโอก็เอาป๋า ถ่ายวิดีโอให้เนี่ย <laughs> ตักคนเดียวนะ <laughs> มันก็ยี่สกไข่ ถ้าไข่นี่ก็ตัวใหญ่วังเดิน <laughs> ไปเสียโลมันนะ ซุกไข่แหละ หันเขี้ยวหน้ามาล่ะ หันเขี้ยวหน้ามาหรือยัง ทะเลก็ทะเลแม่ก็ไม่ตุบ ทะเลไม่ตุบ ทะเลที่นี่มียี่สกนะครับ <laughs> มาแล้วให้ขึ้นสายเหม็น ถ้าจะได้ง่ายระยะถ้าได้ง่ายโมงตัวพอท่าล่ะ อาการไม่นี่ไปไหนถอน ถอนก็กด โก้ของปลอมก็ป่ะป่าเนี่ยผมอันนี้แต่ว่า เข้าใจอารมณ์หมุนไล่สามเก้าอ่ะ <laughs> ระวังนกกระปูดห้องอ่ะ <laughs> พักก่อนพักก่อน <laughs> เอาหน้ามีแต่ว่าเสด็จนี่ลำเหลือ สิบเอ็ดนาทีเด้อ ของฟรีของปีนี้เว้ย เข้าใจเข้าใจเยอะนะนกกระปูดจะห้องกันนะปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดแล้วนะ แม่น เดี๋ยวก็ออนละปล่อยมัน อันนี้เม้นกับสิ่งเงากับตูดเบ็ดนะนี่มาทาละ พอปลายเบ็ดดู โอ้เก็บพุงเลยกะมารอเลยอ่ะโอ้ หันมาหรือยัง หันปลาล่ะ เจ๊ก่อยก่อยไปใครฟังมาเจน หาเล่นยากนะ <laughs> พูดถึงไปสองสามปีก็จะโดนกำ <laughs> คลิปนี้นะหารสองนะรายได้นะ บ้านก็ต้องขึ้นแต่ฟังเลยให้ตักอย่างเดียวเนาะ อืม เอาไหน ไปเล่นไม่ดีกว่าเนาะ ไปเล่นไม่ดีกว่าเนาะ เหมือนจะโดนหางหรือเปล่าวะ <laughs> ลำบากคนข้างๆกันแล้ว ไม่ก็ต้องเฮ้ย เล่นเล่นฟังสายไปนี่ไอ้ว่ะ โอ้ออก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 หวังหวังหวัง โอ้หนุ่มเล่นเว้ย เนี่ยไปมงเฮาบนอ่ะ โอ้ยมันอึดไปอึดเงาว่ะดิวป่ะ จีนไอ้ว่าแซมทองคำหน่อยบ้านี่ แข็งแรงกับปอด <laughs> เริ่มไปด้วยทองคำนะครับ พลังก็ แม่งเฮ้ยอึดเงาเนาะ เออเอาละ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 เริ่มละเริ่มละ โอ้ยแดงผลึงเว้ย มาละ ก่อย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 ไปเจ๊ก่อนใจเย็นเย็น ไม่ได้ไม่ได้ มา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  สีทำมันลุ่งเว้ย <laughs> ไอ้นี่เงาวะ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ไปปลาปลานิ่มกว่า
ปะ ปะตัวเดียวปีบ้านหลับป่าได้ก่อน <laughs> เออ เปิ้งกับดิวบะ
ใช่มันกองอยู่ข้างนะแต่มันกองไอ้ที่มัน ถ้ามาโดนปากรุดไปแล้วเหรอ
เอ้
อืม
กำเพกระเดียว แขนเนี่ยเออมั่งไว้นี่มั่งไว้มั่งไว้เออ เออมั่งสูงหน่อยมั่งไว้มั่งไว้เออปะ เออเออแล้วแล้วแล้ว
เออลองแล้ว
โอ้ มาแล้วนาดิวมาแล้ว
มาแล้วจ้า อื
เออเออกำกำ
อ โอ้
โอ้มีห้าน่ะ เอาละเอาละ เอา โอ้ยตัวเล่นเลย
เฮ้ย
ทะเลสาบแม่ตูบนะครับ
ทะเลสาบแม่ตูบ เฮ้ยทุกคน เอา เมินขนาด โห ปวดแขนหมดเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปรอชมคลิปต่อในโทรศัพท์พี่บอยนะครับเดี๋ยวผมไป AirDrop มา ไม่ไหวเพราะว่า มันไม่ทันนะพี่บอยก็ต้องช่วยตัด แล้วก็ ต้องเอาล่มลงอ่ะไม่งั้น ทำอะไรไม่ทันนะครับลมก็แรงด้วย
ไอ้นี่อย่าพังเอาห้อยคอหรอก
โอ้โหเปาะพี่เด็กกับปุ๊ดยาคาแล้วเมาะ ย้อนเมาจะแปลงกล้องแปลงเกิ้งนะ ถือว่าสำเร็จนะครับทุกคน yes yes โทฟี่
รอบไหนกี่โลวะ
ฮะ ร้อยกว่าโล คือตอนแรกอ่ะมันโดดแนวเบ็ดของผมเลยระยะ สี่จุดห้า นะครับ โดดข้างซ้ายนี่ห่างไปประมาณสักสองเมตรโดดตุ้ม แล้วผ่านมาไม่ถึงสิบนาทีทุกคน ไหลจืด ปวดแขนเลยทีนี้ ไปเดี๋ยวเอาอีกสักตัวหนึ่งก็พอละ พี่เกดเอาเยอะครับเห็นเลย <laughs> โอเคครับผม ลุยกันต่อ สายห้าแล้ว คือไม่ได้เปิดกล้องไว้ผมก็ไม่คิดมันจะมากินเร็วขนาดนี้ครับ มือสั่นด้อยๆเว้ย
เก่งเลย
เนี่ย BANGVELA สูตรใหม่ครับ มีตัวเป็นโดนเอ็นไร <laughs> เหยื่อเราดึงดูดมากครับ ดึงจากคุณอะใต้ห้วยพุ่นมาพี่
เด็กออกเหกันทึ่งอย่างนี้กันได้หรอ
แม่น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  เปิงเขาได้ติ่งกระชังเนาะ มันให้เยอะผมว่านะ
เขาก็เขาก็ส่งกระชังหรอกค่ะ
โอ้เต็มแล้วมั้ยกับเต็มแล้ว แค่นี้ก็รู้แล้ว
เขาจะเอ็นเนี่ยไปปะทะเหมือนลุงบวยเด้อ
อืม ซ้อมคอเนาะ
ไปกินเนื้อเลย
อ่ะปวดแขน
ปั้นเห็นลงหน่อยนะ
ปั้นนิ่มเลยกับพี่ เล่นยี่สกมันต้องไปคุยมันนะ ปั้นเม็ดลงเลยเข้ามามันมามันยังกิน
ชุบชุบชุบอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ตกว่าปั้นน้อยเล่นน่ะยึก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 อีกก่อน
เออ
แล้วก็ยึกยึกแล้วก็ แล้วก็ตอกแหมข้อเดียวน่ะยึกหน่อยเดียวน่ะแล้วผมก็ควิด